นานาพันจ้า แจกบัตรเราฟรีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ขยับเลย เออ นี่มีใครไหม
เฮ้ย เดี๋ยวว่าซูมไม่ได้ไปก่อน ว้าว
เมื่อกี้ต้องเล่นเมื่อกี้เป็นยังไงอาการเสียวอะไร เสียวไข่
จริงเหรอ
ที่มันเสียวไข่
อ้ามเซเว่นเสียวเหรอ ไม่กลัว มันเสียวถังขยะถังขยะ กลัวเปล่าถังขยะ น้ำหน่อยน้ำต่อ อุ้ยอุ้ย ไปดู